คนพิมพ์คำว่าพร้อมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่
สวัสดีครับ
ที่เราคอยกันทั้งประเทศเนาะ
ครับ
ถึงเวลา
ลับอิสราเอล
ครับ
นะครับบ่าวอิสราเอลมันฝากมาให้
ครับ
นะครับสำหรับตัวเลขจะผิดจะถือพี่น้องก็พิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ
ครับ
นะครับตัวเลขงวดที่แล้วก็ถืองวดนี้ก็สิถือบ่ถือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่ฮู้คือกัน
ครับ
นะครับบอกเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับ
ค่ะ
นะครับสำหรับเพิ่นก็ฝากมาให้แอดมินก็มาบอกต่อ เอฟ ซี นะครับงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ
ค่ะ
เพิ่นถึงมาแล้วหกงวด
ค่ะ
ถึงมาแล้วหกงวด
ครับผม ส่วนมากเพิ่นจะถือสามตัวตรงสามตัวโต๊ดงวดที่แล้วเขาแค่สองตัว
ค่ะ
เก้าสองบนนะครับงวดนี้ก็ขอภาวนานะครับ พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ศรีเฉลียด
สา
ขอให้แตกสามตัวเด้อพี่น้องสามตัวบนสองตัวล่าง
จ้าสาธุ
นะครับ
จ้า
อ่ะพี่น้องเตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยนะครับ
เขียนไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ
เก้าโมงเจ็ดแปดนาทีแล้วนะครับผมอ้าวตัวเลข
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับลงพิมพ์พร้อมครับ
ครับ ผมพร้อมแล้วครับ
ว่าตัวเลขจะถูกใจไม่ถูกใจพี่น้อง
พิมพ์คำว่าพร้อมด้วย
ถ้าถูกใจก็ขอคำว่าชัยโยอย่างนี้นะครับผมสามตัวแรกนะครับสามตัวแรกเด้อ
ใครรับเลขไปแล้วกับพิมพ์สาธุน้ำเลย
ลงพิมพ์พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมครับ
สามตัวแรกหนึ่ง
หืม
หนึ่ง
หนึ่ง
เฮ้ย
สามตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่เหมือนเหมือน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
หนึ่ง
เงียบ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 
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เร็ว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 
สี่
สี่เฮ้ยเอ้า
อ่าอ่าหนึ่งสี่แล้วนะครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่แล้วเด้อหนึ่งสี่แล้วอ่าหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเอาหนึ่งอีกรอบ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
โอ้ยพอวันนั้นกระโดด
คนพิมพ์เลย
สามตัวชุดแรก
ถูกใจไหมครับ ตัวเลขถูกใจไหม
ถูกใจแล้วถูกใจสี่หนึ่งครับถูกใจสี่หนึ่ง
ใจ
ชุดที่สอง
อ่าพิมพ์แล้วครับ
สอง
สอง
สองชุดที่สอง
แปด
สอง
แปด
สองแปด
เอาละเอาละ
สองแปดอะไรครับจะเป็นสองแปดอะไร
ชุดที่สอง
สามตัวชุดที่สองนะสามตัวชุดที่สอง
สองแปดสาม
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 หนึ่งสี่หนึ่งสองแปดสาม
สองแปดสามนะครับ
สองแปดสาม
หันหันมาทั้งปีนี่สามนี่เลขสามนี่มันง่าย
ครับสองแปดสาม
หนึ่งสี่หนึ่ง
คอมเมนต์เนาะ
สองแปดสามหนึ่งสี่หนึ่งสองแปดสาม
พิมพ์หนะครับ ในไลฟ์สดพิมพ์หน่อยเด้อเดี๋ยวพี่น้อง
สามตัวชุดสามตัวหนึ่งสี่หนึ่งสองแปด
สามตัวครบไปแล้วนะครับ
อ่า
สองชุดนะครับ มีหนึ่งสี่หนึ่งกับสองแปดสาม
สี่หนึ่ง
ครับ
สอง แปด
สาม
สาม
อ่าสองชุดครบแล้วนะครับ
ย้ำใหม่อีก
สองชุดครบแล้วนะครับ
ฮะ
ย้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอาฝั่งนี้เนาะ
เอาเอาฟัง
หนึ่งสี่หนึ่งสอง
ศูนย์
แปดสาม
อ่าสองชุดครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเขียนให้ดู
นะครับหนึ่งสี่หนึ่ง
ตัวเลขถูกใจไหม
สอง สามครับ
ชุดสามตัวค่ะ
พร้อม ทีนี้สองตัวเนาะ
สองตัว
ครับชุดล่างสองตัวอย่างเดียว บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับ
นะครับ
สองตัว
อ่าสองตัว
ล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียว
อ่าดูล่างอย่าง
พร้อมหรือยังครับลุงพิมพ์
พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่าสองตัวล่างครับ
สาธุสาธุนะครับ
โทรศัพท์
ใครโทรเข้ามาเนาะอย่าเพิ่งโทรนะครับ
ห้า
ห้า
ห้าอะไรเนาะ
ห้ายังค่ะ
ห้านะครับห้าเด้อ
ครับผม
สองตัวล่างนะครับ
สองตัวล่างอิสราเอลมาแล้วห้านะครับมาแล้วห้า
ครับ
ห้า
ห้านะครับห้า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 
ครับห้าห้า
ครับผม
ห้าสี่
ห้า
สี่สองตัวล่างมาแล้วครับห้าสี่ครับ
ห้าสี่เป็นไงครับถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับผม
สี่นะครับ
ห้าสี่นะครับห้าสี่เด้อ
เม็ดแรกห้าสี่นะครับท่านผู้ชม
อ่าตัวสุดท้ายจะเป็นห้าอะไรครับ
ชุดแรกห้าสี่
ห้า
นะครับ
สี่
อ่า
พิมพ์เงินก็มาด้วยเด้อห้าสี่
ห้าสี่นะครับ
ครับ
สี่
อ่า
ส่งเงินน้ำเด้อค่ะ
นะครับอ้าว
ตัว ที่หนึ่งชุดที่หนึ่ง
ชุดที่สอง
ชุดที่สองตามมา
ชุดที่สองตามมานะครับห้า
ห้าอีกแล้วห้ามาแล้วห้ามาอีกแล้ว
ครับห้า
ห้าอีกแล้ว
ห้ามาอีกแล้ว
ห้านะครับห้าเด้อ
ห้า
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 เจ็ดเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
หนึ่ง
ห้าหก
หกห้าหกห้าหก
ห้าหกห้าหก
ห้าสี่แล้วก็ห้าหก
ตาม
ห้าสี่แล้ว
แล้วก็ห้าหกนะครับสองตัวล่างนะครับ ครบเรียบร้อย
ห้าสี่ห้าหกนะครับอ้าวโอเคนะครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมพี่
โอเคครับผม
ตัววิ่งตัววิ่งมีไหมครับ
ไม่ให้ครับไม่ได้ให้วิ่ง
ไม่ให้ไม่มีเนาะ
ครับผม
มีแค่นี้แล้วก็สามตัวก็ไปตัดด้วยเด้อ
เอามีสองชุดนี่บอกครับ
แค่นี้ครับผม
ไหว
เดี๋ยวกำลังพิมพ์อยู่มีแค่นี้
งวดที่แล้วตั้งหลายชุด
พี่ ขอย้ำอิสราเอล
มีแค่นี้ครับงวดที่แล้วก็แค่สองชุด
รับอิสราเอลไม่มีหลายชุดนะครับ มีแค่นี้
งวดที่แล้วก็สองชุดเอง
ขอขอขออิสราเอลอีก
ใช่แต่งวดนี้
สามตัวมี
มีสองตัวเพิ่มมา
ไหนบ้าง
ย้ำอีกรอบหนึงนะครับ
ครับผม
สามตัวรับอิสราเอล
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
หนึ่งสี่
หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
ชุดที่สอง
ชุดที่สองสอง
สอง
แปด
แปด
สาม
สามสองแปดสามครับผม
ชุดที่สอง
ครับ
สองตัวล่างครับพี่สองตัวล่าง
ของตัวล่างห้า
ห้า
สี่
ห้าสี่
ครับ
อ่ะ
ห้า
ห้า
หก
หก
ครับผม
ห้าสี่ห้าหกห้าสี่ห้าหก
นะครับ
สองตัวล่าง
ห้าหก
อิสราเอลรับอิสราเอลครับ
เดี๋ยวโชว์ตัวเลขเลย
ช่วยพี่น้อง
ลงพิมพ์เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมดูไม่ทันเดี๋ยวจะว่าไม่เขียนให้ดูเนาะอ่าเขียนให้ดูเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ลงพิมพ์พิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับ
ไปตลาดเรียบร้อยเด้อค่ะ
ถือกล้องบ่เบิ้งให้ผมแน่ครับ
เพราะว่า
คือเกาหัวคือโบโชว์
หาซื้อ
พี่ครับของแท้อยู่พี่
ของแท้อยู่มองนี้
พี่
เออ
ของแท้เขียนมาแล้ว
เอาตัวนั้นเลข
อีหยังน่ะ
อะไรรับรับในหมวก
ไหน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 
โอ้ยตัวนี้ของปลอมหมดนี่
อันนี้ของปลอม
ของปลอมเลยครับบ่แม่นของแท้เลยจะเข้านี้
ของแท้พี่นะพี่น้องของแท้
อย่าเผานี้ของแท้อยู่
ดูดูดู
เป็นไรเพราะว่าผมต้องไป
ดูดูดู
นี่นี่
นี่ของแท้ออกมาแล้ว
รับจริงๆรับจริง
ของแท้รับ
รับอิสราเอลเฮ้ยรับในหมวก
รับกับรับโอ้ย
รับของแท้
ไอ้ผู้ที่ว่าไม่ก่อนนี่ผู้เห็นได้นี่
เห็นไหมครับอ้าว
อ้าวนี่ของแท้
แท้
ของแท้
นี่ของแท้มาแล้วครับผม
ขอเบิ้งแน่ขอเบิ้งแน่พี่ขอเบิ้งแน่ครับโอ้ยขอเบิ้งไก่ๆแน่หันมาอีก
อ้าวนิ่งๆก่อนครับกล้องเยอะ
หันอีก
ต้นฉบับครับอันนี้คือต้นฉบับนะ
ตัวนี้ส่งมาจากอิสราเอลเลยนี่
ครับ อันนี้คือต้นฉบับนะครับ
อันมาทางนี้นะจ๊ะ F F C ทางนี้บ่เห็นเนาะ
เอาเอาชาชาพี่น้อง
เอาซาซาเอาซาซา
ชุดเดียวกันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเห็นให้ตกใจเหมือน
เอาเอาหันหันคือ
ตกใจหมดเลยบอกว่า
หันเบิ้ง
ของแท้อยู่นี่
ค่อยๆหันเบิ้งครับ โอ้น่ะ
เอานิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
นิ่งๆเอา
บุญหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับผม
สองแปดสามนะครับล่างห้าสี่กับห้าหกนะครับ
สามนี่มันตรงกันบอกโอ้ยตรงอยู่ตัว
ตรง
หนึ่งสี่หนึ่งสองแปดสาม
ต้นฉบับต้นฉบับ
ห้า
หมุนกล้องให้หน่อยหมุนกล้องให้หน่อยเพราะว่าเขามัน เอฟ ซี ผมเขาว่ามันกลับหัวหมุนกล้องให้หน่อยครับอายุ
หมุน
หมุนให้หน่อยเอาจับให้หน่อยไว้จับ
จับหันมันสิ
หมุนจับหันเลย
จับหันแล้ว
จับหันแล้วครับ
อันนั้นอ่ะ
เออ
หันกล้อง
ไล่สุดจะเห็นกลับหัวเนาะ
มันจะเห็นกลับหัวอ่ะ
ตั้งให้นะโอเค
กลับไหม
อ๋ออะไร
ตรงไหมนะหมุนหมุนดี
ทีนี้ก็กลับกลับเป็น
ๆบังเจ้าไว้นะบังเจ้าไว้นะ
กลับเป็นหน้า
นี่นี่นี่กลับตรงนี้
กลับเป็นหน้า
ครับ
เอาดูเอาดู
นี่ตัวล่างเลยเอาเบิ้งตัวล่าง
กลับยัง
หนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า
กลับไป
เอากลับหมดแล้วกลับหมดแล้ว
หนึ่งสี่หนึ่งสองแปดสามครับหนึ่งสี่หนึ่งสองแปดสาม
ผมก็ต้องยืดขึ้นมาก่อน
นะครับ
แทรกกัน
เอา
นะครับ
ทั้งอย่างอะไรได้ยัง
ตัวสองตัว
คงจะเห็นกันทุกท่านแล้วเนาะนะครับตัวเลขเนาะ
ห้าหก ห้าสี่ห้าหก
ใช้เวลา
หน้าตาบ่แม่น
ครึ่งชั่วโมง
อิสราเอล
นะครับเพื่อที่
พี่คำพ้องพี่คำพ้อง
เลข อิสราเอลบอกปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศ
ครับผม
เวลา เก้าโมงเช้าเก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับครบเป๊ะบ่นี่
มันเลยมาแล้วครับ
เลยนิดนึงเลยนิดนึงนะครับ
ปล่อยแล้ว
สำหรับเวลาปล่อยแล้วนะครับพร้อมกันทั่วประเทศเลยเนาะ
เห็นกันหมดหรือยังครับ
อ่า
เห็นแล้วครับ
ได้เห็นแล้ว
เห็นหมดแล้วครับ
แชร์กันไปนะครับ เด้อไผแชร์ขอให้รวยๆขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถือหวยรวยเบอร์แล้วก็สิ่งที่สำคัญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อสำหรับผู้ที่แชร์
นะครับ
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
รู้สึกว่าตัวเลขสองมันจะลางๆอยู่ไหน
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูที่เราคัดใหม่ให้ดูชัดๆเนาะ
แปดสามแล้วก็
อ่ะโอเคไหม
สี่ห้าหกนะครับ
ของชัดๆนะครับ
เอาตัวชัดๆเลยประเทศ
ลงพิมพ์นะครับ
ฝั่งนี้ก่อน
อ่าอ่า
เอาฝั่งนู้นก่อนก็ได้
เรื่อย
น้องแคปเลย
หน้าจออ่ะใครที่อยู่ไลฟ์สดรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ มีหลายช่องด้วยพี่น้องนะคะ
ครับ
รีบแคปรีบแคปนะคะ
หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สองแปดสามนะครับสองตัวครับจะเป็นห้าสี่ห้าหกนะครับ
ๆอ้าวไหลนิดนึงเอาไหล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 มาแล้ว
ตรงกลางหน่อยครับ จะได้ดูชัดๆ อันนี้เขียนให้ดูชัดๆนะครับ
ตัวนี้สัดเจนเลยเนาะ
นะครับ
ชัดเจนนะครับ
อิสราเอล
อ่าแคปได้แคปเลยนะครับผม
ชัด เจนพี่กระปองขอนิด
จดไม่เป็นก็จำนะครับ
นึงหันมาหาผมอีกนิดนึงนี่หันมาอีกนิด
จำครับจำ
นิดนิดนิดนึงครับผมอ่าชัดเจน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เห็นกันชัดๆแล้วได้กันชัดๆแล้วนะครับขอบคุณเลขลับจากอิสราเอลนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์เนาะนะครับขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี
ด้วย
รวยรวยรวยอย่าลืมเด้อตัวเลขทุกตัวนะครับ ย่อมมีที่มาที่ไปย่อมมีเข้าย่อมมีหลุดนะครับ
แคปหรือยังเนาะ
พิจารณาด้วยไม่ใช่ว่าเห็นเข้ามาอัดเต็มที่บางทีเข้าบางทีหลุดเด้อพี่น้องระวัดระวังกันนะเด้อครับผมเงินอยู่ในกระเป๋าท่านโปรดใช้เงินอย่างระมัดระวังขอบคุณครับผม
อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอ้ายพองพองนำเด้อแล้วก็ขอบคุณบ่าวอิสราเอลนำเด้อครับเด้อ
บ่าวอิสราเอลนะครับออกมาตรงรางวัล
ครับ
ครับ
ที่หนึ่งนั่นว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดเนาะ
ครับ
นะครับก็ขอขอมีโชคมีลาภกันสุขสุขคนนะครับ
ครับ
นะครับโอเคนะครับผมก็ขอ
อยากรู้ว่าบ่าวอิสราเอลตอนนี้หลบระเบิดอยู่บ่
ตอนนี้เพื่อนก็ทั้งชื่อหลวงพ่อหลบนะครับผมเป็นตัวหาเพื่อนนะครับเนาะเดี๋ยวแอดจากลงจากไลฟ์สดก็จะโทรหาบ่าวอิสราเอลอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับเนาะโทรไปหาเพื่อนเพื่อให้เพื่อนยืนยันว่าเพื่อนมักตัวใดชอบตัวใด
ครับ
จังหวัดที่แล้วเพื่อนก็เน้นไปที่เก้าสอง
ค่ะ
นะครับเน้นเก้าสองก็ออกเก้าสองอีดีงวดนี้ว่าเพิ่นจะเน้นตัวใดกันก็รอติดตามทั้งทุกช่องนะครับจะลงคลิปให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับโอเคนะครับ ตัวเลขได้กันทุกคนแล้ว
ค่ะ
นะครับผมอ่ะ
ค่ะขอบคุณ
สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับก็ขอตัวเลขนี้เป็น
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
สาธุเอาทุกคนพิมพ์สาธุทุกคนพิมพ์สาธุเด้อ
ครับ
ใครพิมพ์ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งขอให้ได้ถูกสามตัวสองตัวเด้อ
ครับ
สาธุสาธุสวัสดีครับผม
นี่ก็สิขอจบสนิทเด้อค่ะ